แล้วก็เสมอไป2-2นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ครีมดีๆนะครับจาก hese นะครับ ตอนนี้เขามี StartRight Set นะครับ จากราคา 3,730 บาท เหลือแค่ 2,690 บาทนะครับ มี Intensive Serum นะครับ มีครีมกันแดด แล้วก็มีEssence นะครับ น้ำตบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับ ตอนนี้ของ hese ก็มีหลายอย่างที่ดีมากเขาลดเยอะมากนะครับหรือใช้โค้ด hese SV ก็ได้ลดเหมือนกันนะครับใน Shopee นะครับ มาเรามาพูดถึง line up ก่อนดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะเหนื่อยๆหน่อยนะเพราะผมถ่าย โฆษณายูโร ทั้งวันตั้งแต่เช้านะครับ ก็จะเบลอๆนิดนึงนะครับ ฝั่งของไบเยิร์น มิวนิกนะครับ เจ้าบ้านนะครับมาในแบบ 4-2-3-1 นะครับโกเป็นมานูเอล นอยเออร์นะครับ แบ็คขวาจอชัวคิมมิชนะแบ็คซ้ายมาซูรีนะครับ คิมมินแจกับเอริกไดเออร์เป็นคู่เซนเตอร์นะครับ คอนแรดไลเมอร์กับลีออนโกเรสกาเป็น holding midfield 2ตัวนะครับ มูเซียล่า ทอมัสมูลเลอร์ แล้วก็ลีรอยซานเน่เป็นตัวรุกนะครับ แฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าเป้านะครับ ส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดทีมเยือนนะครับก็มาในแผน 4-3-1-2 นะครับ โกเป็นอันเดรลูนินนะครับ แฟร์ลองเมนดี้แบ็กซ้าย แบ็กขวาลูคัสบาสเควสนะครับ นาโชและอันโตนิโอรูดิเกอร์เป็นคู่เซนเตอร์นะ โทนี่โครส ชัวเมนี่ แล้วก็บาลแบเด้เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์3ตัว จูดเบลลิงแฮมเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์คู่กับโรดริโก้เป็นหน้าเป้านะครับ เริ่มเกมมาบาเยิร์นมิวนิกสร้างเกมรุกใส่นี่คือโหดโคตรๆนะครับ มีโอกาสซาเน่แม่งมีโอกาสไป 2-3 จังหวะเกือบได้ประตูไปแต่ก็ไม่ได้นะครับ เราก็แบบเล่นเกมรุกดีมากอะบาเยิร์นแบบมาโหดจริงๆ แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ประตู คือบาเยิร์นเนี่ยมีโอกาสแบบ พูดกันได้พูดกันง่ายๆเลยก็คือ 20 นาทีแรกนี่คือพับสนามบุกมาดริดนี่คือแบบ เงยหน้าไม่ขึ้นอ่ะโดนสร้างเกมรุกใส่อย่างเดียวนะ แล้วก็แบบเกือบจะทำประตูได้เยอะมาก จริงๆวันนี้บาเยิร์นมาดีมาก ใครเป็นแฟนบาเยิร์นแล้วรู้สึกว่าแบบ แม่งมาเอาจริงๆอ่ะ คือเล่นบ้านกูเฮียเล่นที่เยอรมันมึงก็มาดริดก็มาดริดไอ้เฮียกูก็ไม่ธรรมดานะเว้ย feeling ประมาณนั้นกด9มาแล้วกัน คือแบบใครเป็นแฟนมาดริดรู้สึกว่าเฮียดูมันมากตอนแรกนะมูเซียล่าแม่งก็เลี้ยงมุลเลอร์แม่งก็ช่วยทีมได้ดีแฮร์รี่เคนแม่งแบบลงมามีจังหวะหนึ่งจ่ายไปเสียดายมากที่แบบ ลีรอยซาเน่แม่งจับบอลแล้วก็เหมือนแบบออกข้างไปไม่อยู่แต่จริงๆคือสร้างโอกาสได้ดีมากแต่ทำประตูไม่ได้พอทำประตูไม่ได้เสร็จปั๊บเนี่ยจากมาดริดที่แบบสร้างเกมรุกแบบไม่ค่อยขึ้นอยู่ตอนนั้นน่ะอยู่ดีๆเป็นจังหวะที่ผมรู้สึกว่าแม่งเปลี่ยนเกมเลยนะ ต้องชมเลยว่ามาดริดแม่งคือมาดริดอะ ไอ้เฮียหน้าอันเช่คือแบบแม่งชิวเฮี้ยข้างสนามอะทูโคสั่งอยู่ไอ้เฮียอันเช่ไม่อย่างกับมาเฟียเดินเล่นอยู่อะมีใครคิดว่าเหมือนกันไหมว่าไอ้เฮียอันเช่แม่งเหมือนแบบมาเฟียยิ้มเดินแบบ เหมือนดอนคาเลโต้อะมอง สั่งนิดนึง โคตร boss อ่ะ แล้วอยู่ดีๆนะครับ จังหวะเนี้ยเอาจริงคิมมินแจพลาดสัสๆเลยอ่ะ ผมไม่เข้าใจนะเว้ย คือคอนราดไลเมอร์วันนี้ผมชอบมากเล่นดีมากนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าจังหวะนั้นอ่ะวีนิซิอุสมันวิ่งกลับมาคือ ตอนที่มันวิ่งกลับมาผมยังคิดเลยนะเว้ยท่านผู้ชมคิดมีใครคิดเหมือนกันไหมจังหวะนั้นน่ะ กด5มานะ ถ้าคิดเหมือนกันว่าไอ้จังหวะที่แบบวีนิซิอุสมันวิ่งมาอย่างเงี้ย มันไม่ได้จะมาเอาบอลหรอกมันวิ่งมาหลอกชัดๆ และไอ้คิมมินแจแม่งตามมาหลุดออกจากตำแหน่งตัวเองเยอะมากเลยนะเว้ย มีใครคิดเหมือนกันไหมว่าจังหวะนั้นไอ้วินิซิอุสมึงวิ่งหลอกแน่นอนวิ่งดึงตะกองหลังอ่ะกด5มาไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาถึงขนาดเนี้ย คิมมินแจแม่งวิ่งตามมา ตามเสร็จปั๊บไอ้เหี้ยวินิซิอุสแม่งวิ่ง สลับกลับไปเสร็จปั๊บโทนี่โค้ชซึ่งแม่งคือสไตล์โทนี่โค้ชเลยจ่ายโคตรแม่นคือมันเห็นจังหวะแล้วแม่งเลี้ยงมาเสร็จปั๊บโอ้โหเหี้ยจังหวะนี้เข้าเท้ากูเลยจ่ายไปเสร็จปั๊บ หลุดไปเลย พอหลุดเสร็จปั๊บวินิซิอุสความเร็วเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็หลุดเข้าไปได้แล้วก็ทำประตูให้เรอัลมาดริดขึ้นนำ1-0จากที่บาเยิร์นเนี่ย ลุกทั้งเกม ช็อกไปเลยนะครับ โชคดีไม่มี away goal นะ ในยุคนี้ พอมาดริดนำ1-0เสร็จปั๊บเนี่ยมาดริดมีโอกาสที่จะทำประตูที่ 2 ได้ ส่วนบาเยิร์นก็พยายามสร้างเกมรุกใส่อีกแล้ว แต่มันทำไม่ได้จริงๆเว้ย ทำไม่ได้นะครับ จบครึ่งแรกไปเรอัลมาดริดนำอยู่ 1-0นะครับ พอเริ่มต้นครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บเนี่ย อันนี้เราต้องชมเลยเพราะว่า คือขนาด นักวิเคราะห์ตอน พักครึ่งอ่ะ ก็จะมี แอนดี้เกรย์มีเจสันแมคคาเทีย มีมักเซลเดอร์ซยี่แล้วก็มี ชื่ออะไรวะ ที่มันเป็นเบาหวานอ่ะ อีกคนนึงอ่ะ ผมจำชื่อแรกเขาไม่ได้อ่ะแต่นามสกุลเขาคีนส์อ่ะ ชื่ออะไรนะท่านผู้ชมช่วยผมหน่อย เพราะอย่างนั้นกูจะนอนไม่หลับ มันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวผมต้อง search เลย ผมจำได้ว่าแกเป็นเบาหวานอ่ะ มิวแม่งชื่อเฮียอะไรวะ ไม่ใช่มอยคีน ไม่ใช่ล็อบบี้คีน Keynes อ่ะ ชื่ออะไรวะ สวยแล้วคราวนี้ ผมจำไม่ได้ได้ไงวะ ท่านผู้ชมช่วยผมคิดหน่อย ไม่ใช่รอยคีน ไม่ใช่ไมเคิลคีน เชี่ยแล้ว ช่างแม่งอะสเตฟานครับไม่ใช่ละ นั่นแหละ แต่ไอคนที่เป็นพิธีกรมีใครได้ดูป่ะ มันจะมีพิธีกรนี่เผื่อบางคนไม่รู้นะ มันจะมีพิธีกรคนหนึ่งที่ถามมันจะมีเจสันแมคคาเทียแอนดี้เกรย์ถูกไหมมาร์เซลเดซยี่3คนน่ะ แต่ไอคนที่เป็นพิธีกรน่ะ เขาดังมากเลยรู้ป่ะเพราะว่า สมัยก่อนอ่ะผมจำได้ว่าตอนผมเรียนชีวะของม.ต้นอ่ะมันจะมีพูดถึงแบบโรคเบาหวานมันจะมี type 1 type 2 diabetes ใช่ไหม ไอคนเนี้ยมันเป็นนักบอลสมัยก่อนเว้ย แล้วเป็นโรคเบาหวานก็เลยต้องหยุดเล่นไปแล้วมันเป็นแบบข่าวดังมากจนเขาเอามาเป็นเหมือนแบบ เอามาเป็น ตัวอย่างในการศึกษาเลยเว้ยจริงๆไอ้คนเนี้ยแต่ผมจำชื่อไม่ได้ถ้าผมจำได้ผมพูดแล้วกันไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไม่จะเสียเวลาไปเดี๋ยวกูต้องไปนั่งหาหลังลงไลฟ์อีกไม่อย่างนั้นกูแม่งนอนไม่หลับมีใครเป็นเหมือนผมไหมถามจริงอะกด2แบบถ้าคิดอะไรไม่ออกคือกูต้องหาให้เจอหาไม่เจอนี่คือจบเลย อ่ะพอเริ่มต้นครึ่งหลังมาคือตอนที่เขายังวิเคราะห์อยู่เขายังวิเคราะห์กันเลยว่า บาเยิร์นน่ะ จากที่ตอนแรกเนี่ยสร้างเกมรุกโหดมากอ่ะพอมาเจอมาดริดสวนแล้วทำประตูได้เสร็จปั๊บจบครึ่งแรก มาดริดนำ 1-0 น่ะครึ่งหลังมาผมก็คิดเหมือนกันเว้ยว่า บาเยิร์นน่ะมันมี2ทางเลือกทางเลือกหนึ่งคือกูต้องเล่นเอาชัวร์เพราะว่าถ้าแพ้ 1-0 น่ะโอเควันนี้มันแย่อยู่แล้วแหละแพ้ในบ้าน 1-0 ไปเจอ ที่เบอร์นาบิวอ่ะ มันหนักอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติคุณแบบ ไปสร้างเกมรุกใส่ เหมือนเดิมแล้วมาดริดนี่เข้าทางแล้วสวนกลับมาได้ประตู2ประตูหรือว่าบางทีแม่งเสือกกลายเป็น3ประตูจบเลยนะ ก็ต้องมานั่งชั่งกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็คิดเหมือนกันว่าบาเยิร์นอาจจะไม่มาโหมเหมือนครึ่งแรก ครึ่งหลังอาจจะมาเหมือนเอาชัวร์มากขึ้นหาจังหวะ แล้วก็พยายามทำให้ได้ถูกไหมแบบเอาแบบอย่าไปเล่นเสี่ยงเกินไปแต่ท้ายที่สุดไม่ได้เป็นอย่างนั้นว่ะเริ่มเกมมาครึ่งหลังทูโคไม่คงแบบช่างแม่งไอ้เหี้ยจะเป็นไงไม่รู้มึงสอบไปสู้เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมทำให้ได้ไอ้เหี้ยบาเยิร์นครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บโหที่เหี้ย แป๊บเดียวนะครับจากสร้างเกมรุกใส่เริ่มตั้งแต่นาที 4-6 ขึ้นมามึงสร้างเกมรุกใส่โหดมากจนท้ายที่สุดสมพงษ์คีส้นตีนมากไอ้เหี้ยคิดได้ไงเนี่ย คือสร้างเกมรุกใส่แบบหนักมากจนท้ายที่สุดเว้ยลีรอยซาเน่แม่งมาซัดเสาแรกแบบมุมแคบฟึบไปนะครับลูนินเซฟไม่ได้ตีเสมอ1-1ได้พอตีเสมอ 1-1 ได้เสร็จปั๊บเกมกลับมาอยู่ในมือบาเยิร์นแล้วบาเยิร์นกำลังใจมาแน่นอนมาดริดจากที่ได้เปรียบอยู่แม่งมาเสียประตูเร็วภายใน8นาทีของครึ่งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นแม่งกำลังเมาหมัดอยู่แน่นอนไอ้เหี้ยอีกแป๊บนึงมาลูคัสบาสเควสแม่ง ไอ้จังหวะเนี้ยผมเข้าใจเลยว่าอย่าไปโทษพวกนักบอลเลยไอ้จังหวะแบบ ไอ้เหี้ยกูเพื่อนหลบไอ้เหี้ยคู่ต่อสู้แม่งเลี้ยงหลบไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่ากูถึงว่ะกูว่ากูถึงแน่นอนไอ้เหี้ยยื่นขาเข้าไปอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องฟาวอ่ะมึงยื่นเข้าไปอย่างเงี้ยไม่มีทางเลยที่จะโดนบอลแล้วอ่ะแต่มันเป็นธรรมชาติสัญชาตญาณของคนเล่นบอลมันไม่มีใครหรอกที่จะแบบไอ้เหี้ยกูปล่อยอ่ะ จังหวะนี้ทุกคนแม่งมั่นใจหมดเลยไอ้เหี้ยขอนิดนึงแล้วกันเอาให้ได้อ่ะแล้วท้ายสุดแม่งโดนจริงๆฟาว พอฟาวเสร็จปั๊บแฮร์รี่เคนนะครับก็ขึ้นมายิงจุดโทษแล้วก็ทำให้ลูนินหลงทางไปเลยนะครับแฮร์รี่เคนมั่นใจอยู่แล้วแหละเรื่องจุดโทษนะครับก็ทำให้บาเยิร์นภายใน4นาทีแซงนำเรอัลมาดริดได้หลังจากนั้นก็เป็นการสู้กันได้แบบสมศักดิ์ศรีมากมาดริดก็พยายามที่จะใช้ความเร็วของวินิซิอุสนะครับแล้วก็กองกลางอย่างโมดริชที่เปลี่ยนลงมาโทนี่โค้ชก็พยายามสร้างสรรค์อยู่วันนี้จูดเบลลิงแฮมผมว่าเล่นเฉยๆมีใครคิดเหมือนกันไหมก็กด9มาแล้วกันผมว่าแบบแมตช์อื่นที่เราดูดีกว่านี้แต่วันนี้ก็ยังก็ไม่ได้แย่แต่มันเหมือนแบบได้บอลน้อยแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่มัน แตกต่างให้กับทีมมากพอเปลี่ยนโมดริชลงมานะครับแล้วก็มีบราฮิมดีอาร์ส ลงมาผมรู้สึกว่าโอเคบราฮิมดีอาร์สผมรำคาญมันนิดนึงนะครับแต่มันก็ยังเพิ่มแบบมิติในเกมรุกฝั่งขวาให้ก็คือทำให้แบบตอนนี้แบบโหดอ่ะเพราะว่ามีทั้งโรดิโก้มีทั้งวินิซิอุสมีทั้งบราฮิมดีอาร์สที่แม่งทั้งเร็วและคล่องทุกคนนะครับส่วนฝั่งของ บาเยิร์นอ่ะ ผมว่า รูปเกมของเขาอ่ะวันนี้มันมาโอเคอยู่แล้วเว้ยมันมาดีอยู่แล้วแต่แค่แบบจังหวะที่พยายามที่จะแซงไปกองหลังมาดริดมันก็เก็บได้อยู่แฮร์รี่เคนมีโอกาสที่จะทำประตูที่3ให้ หลุดไปแล้วนะครับแต่ว่าทางรูดิเกอร์ก็เข้ามาเบียดไหล่ต่อไหล่ไปแล้วก็แฮร์รี่เคนก็ล้มไปก็มันก็ไม่ใช่จุดโทษเพราะว่ากรรมการเพิ่งให้จุดโทษมาจะมาให้จุดโทษอีกทีนึงก็คงโหดร้ายเกินไปแล้วมันเป็นไหล่ต่อไหล่อ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเข้าใจได้ว่าทำไมถึงไม่ให้เพราะว่ามันคือไหล่ต่อไหล่อะไรต่อไหล่มันไม่ฟาวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะเนี้ยผมรู้สึกว่าบาเยิร์นได้เปรียบมากเพราะว่ามาดริดเนี่ยมันต้องสร้างเกมรุกใส่อยู่แล้วแล้วพอสร้างเกมรุกใส่ไปเรื่อยเนี่ย ความเร็วของวินิซิอุสโรดิโก้เนี่ยมันได้เปรียบมากนะครับแล้วท้ายที่สุดก็มาได้ประตูจริงๆเพราะว่าคิมมินแจวันนี้บอกจริงๆนะครับ ก็ เสียเหลี่ยมนะครับที่จังหวะวินิซิอุสทำดีมากนะเข้าไปในกรอบเขตโทษเสร็จปั๊บจ่ายไปให้กับโรดิโก้โรดิโก้แม่งล็อกโคตรสวยจังหวะนั้นใครชอบจังหวะที่ล็อกของโรดิโก้บ้างกด7มาแล้วกันล็อกสวยจริงๆพอล็อกเสร็จปั๊บคิมมินแจเสียเหลี่ยมนะครับทำให้เสียจุดโทษไปวินิซิอุสก็ขึ้นมายิงนะครับตอนแรกกูคิดในใจที่มันจะพลาดปะวะไม่พลาดครับ นอยเออร์ก็หลงทางเหมือนกัน กลายเป็นตีเสมอ2-2ได้ หลังจากนั้นมาก็พยายามจะทำประตูขึ้นนำกันทั้ง2ทีมแต่ก็ทำไม่ได้นะครับจบเกมไปบาเยิร์นก็เสมอกับเรอัลมาดริดไป2-2อย่างมันมากๆแมตช์หน้าเนี่ย โอ้โหเป็นยังไงก็ต้องดูอ่ะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเสมอต่อเวลามีโอกาสยิงจุดโทษด้วยนะครับไปเจอที่เบอร์นาบิวก็ไม่ได้ง่ายสำหรับบาเยิร์นแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ยุคนี้มันเป็นยุคที่ ตั้งแต่ไม่มี away goal อ่ะ ตอนนี้มันก็มีแค่แฟนบอล แล้วก็ บรรยากาศความคุ้นเคยของนักเตะอะไรเงี้ยที่ทำให้มันแตกต่างแต่ว่าเรื่องพอไม่มี away goal เสร็จปั๊บผมก็ว่า คือถ้ามี away goal ตอนนี้มาดริดโคตรได้เปรียบเลยแต่พอไม่มีมันก็ทำให้การไปเล่นเหย้ากับเยือนมัน ความแตกต่างมันลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่ามันก็มีโอกาสทั้งสองทีมมันน่าจะมันน่าดูเลยแหละนะครับแต่วันนี้ผมว่าหนักสุดคือคิมมินแจมึงพลาดจังหวะแรกของวินิซิอุสไปมึงเสียเหลี่ยมไปแล้วยังไปทำเสียจุดโทษอีกนะครับ ส่วน มาดริดอย่างที่ผมบอกอะผมรู้สึกว่า คนที่ผมชอบนะผมชอบ คามาเวงกาพอเปลี่ยนลงมาแทนนาโชเล่นโคตรดีเลย มันมีตัวขยับเขยื้อนในแดนกลางทำให้มาดริดเนี่ยถ่ายเทบอลได้ดีขึ้นลงมาช่วย support เพื่อนที่ต้องโดนบาเยิร์นเนี่ยพยายาม press แล้วเอาบอลคืนอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ดีมากโมดริชลงมาเนี่ยถึงแม้ พละกำลังอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับแต่ความสำคัญแม่งคือสุดยอดนะครับคือการจ่ายบอลของโทนี่โครสกับโมดริชมันหายากแล้วในบอลยุคนี้แบบเนี้ยสไตล์แบบเนี้ย แต่ผมชอบอย่างนะมันซื้อใจผมได้อย่างโมดริชอะตอนที่วินิซิอุสยิงจุดโทษอะโหโมดริชแม่งดีใจแบบโคตรดีใจอะแบบเฮียแบบ สะใจมากคือถึงแม้แกจะแก่แกจะได้มาทุกอย่างแล้วที่ได้อะนึกออกปะคือบอลโลกอยู่ทีมโครเอเชียไปก็เข้ารอบชิงก็ถือว่าสุดตีนแล้วนึกออกไหมบัลลงดอร์ก็ได้มาแล้วแชมป์แชมเปี้ยนลีกก็ได้ไม่รู้กี่ครั้งลีกก็ได้มาแล้วมันแบบประสบความสำเร็จมาขนาดนี้ในวัยขนาดนี้แม่งยังดีใจมากๆผมเห็นมันดีใจสุดในทีมอะ มันเป็นแบบมันโชว์ให้เห็นเลยความกระหายของโมดริชแม่งยังมีอยู่แค่พละกำลังอะไรอาจจะต้องแบบประคอง ซึ่งอันเช่ก็คงรู้ทางโมดริชเองก็คงรู้ก็ประคองแล้วใช้ให้ประหยัดพละกำลังให้เยอะที่สุดแล้วกันเอามาใช้ในช่วงจังหวะ25นาทีสุดท้ายครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเพื่อให้ ศักยภาพเต็มที่หรือว่าก็ถ้าวันไหนฟิตๆหน่อยก็อาจจะให้เล่นสัก65นาที70นาที75นาทีแล้วค่อยเปลี่ยนตัวออกอะไรเงี้ยผมว่าก็ยังมีความสำคัญอยู่นะครับส่วนบาฮิมดีอาร์ตอ่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าผมอคติแกไปหรือเปล่าผมไม่ได้จริงๆผมเป็นคนชอบไอ้บาฮิมดีอาร์ตมากนะผมว่ามันเก่งมากพอมันย้ายมิลานก็เห็นเลยว่าแม่งโคตรเก่งตอนนั้นอ่ะพอกลับมามาดริดก็รู้ว่ามันเก่งแหละ แต่ผมไม่ชอบจังหวะหนึ่งเฉยๆเว้ยจังหวะเนี่ยท่านผู้ชมต้องหาว่าผมอคติมันแน่แต่คือผมไม่ชอบนักเตะแบบเนี้ยจังหวะที่มันโดนเตะไปใช่ป่ะมันเจ็บไหมมันเจ็บแหละเพราะว่าจังหวะนั้นมันไม่ได้แกล้งเจ็บเว้ยมันเจ็บจริงแหละ แต่คือถ้ามึงเจ็บอ่ะแต่มึงเจ็บขนาดมึงยังลุกยืนขึ้นมาได้อ่ะ ลุกยืนขึ้นมากระเพกนิดนึงได้อะ ตอนที่บอลไปโดนมันตอนที่มันล้มอยู่อ่ะ แม่งแทนที่มึงจะแบบเขี่ยให้เพื่อนอะไรก็ได้แม่งเหมือนปล่อยแล้วว่าช่างแม่งกูจะเอาฟาวกรรมการไม่ให้ฟาวไปแล้วอ่ะแล้วจังหวะนั้นมันจังหวะสำคัญว่าไอ้เหี้ยบาเยิร์นเกือบสร้างเกมรุกใส่ได้อ่ะ แล้วหลังจากที่มันไม่เล่นเสร็จนะแม่งยังลุกขึ้นมาเดินบ่นกรรมการอยู่ได้ไอ้เหี้ยพอบ่นกรรมการกรรมการไม่ให้มึงไปแล้วบ่นยังไม่พอ หลังจากนั้นท่านผู้ชมคิดว่าผมโหดร้ายเกินไปไหมจังหวะนั้นหรือว่าท่านผู้ชมคิดเหมือนผมใครคิดเหมือนผมกด9ใครคิดว่าผมโหดร้ายเกินไปจังหวะนั้นมันเจ็บอยู่พี่ กด1มา ใครที่คิดว่ามันเจ็บอยู่แล้วมันทำไม่ได้มันแบบเขี่ยบอลเล่นบอลไม่ได้จริงๆนะผมอยากให้ไปดูจังหวะต่อมาจังหวะต่อมาหลังจากนั้นนะไม่ถึง1 นาทีอ่ะแม่งโดนเหมือนจังหวะลูกหลงเหมือนเขาล้มมาสไลด์อ่ะแล้วมันโดนมันอ่ะมันไม่มีบอลนะจังหวะนั้นอ่ะโดนเต็มๆเลยหลังจากนั้นแม่งล้มลงไปนิดนึงแม่งลุกขึ้นไปเล่นต่อเลยเฮียไม่มีการบ่นไม่มีการอะไรเลยจังหวะนั้นน่ะ ไม่สำคัญมากคือมันมึงเขี่ยให้เพื่อนได้เลยมึงนอนอ่ะแล้วก็เขี่ยไปนิดเดียวอย่างเงี้ยให้เพื่อนนะเพื่อนแม่งเล่นต่อได้จังหวะนั้นบาเยิร์นไม่ได้บอลจังหวะตอนนั้นอ่ะบาเยิร์นได้บอลไปเกือบไปแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮียแบบทำไมไว้นักเตะบางคนมันเหมือนมันอยากเอาชนะการ แกล้งหรือเรียกฟาวล์กรรมการเกินไปอ่ะ ผมก็เลยแบบรำคาญมันจังหวะนั้นอ่ะแต่นอกนั้นมันก็โอเคนะมันก็โอเคแล้วแหละ ส่วนลูคัสบาสเควสก็พอๆคิมมินแจดีกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าก็มีหลายจังหวะที่แบบ คือมันสู้ความเร็วไม่ได้ยิ่งตอนท้ายเกมอ่ะ เจออัลฟอนโซเดวิสเสร็จปั๊บกูยอมเลยเฮียโดนไปเหลืองแม่งเลยสัตว์ยกนิ้วให้กรรมการด้วยว่า มึงตัดสินดีจริงๆกรรมการไม่ได้ตัดสินดีอะไรหรอกกรรมการยังไงก็ต้องให้มึงอยู่แล้วไอ้เฮียลูคัสบาสเกสไม่ต้องยกหรอกมึงดึงขนาดนั้นอ่ะ ผมว่าแมตช์เนี้ยผมชอบเพราะว่าบาเยิร์นแม่งเป็นทีมที่ประวัติศาสตร์ในบอลยุโรปแม่งคือสุดยอดอยู่แล้วนะมาดริดนะไม่ต้องพูดถึงแม่งคือ the best อยู่แล้ว number one ในบอลยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้ว แต่ในช่วงหลังๆอ่ะมาดริดมันก็ไม่ได้ เป็นเหมือนมาดริดตอนยุคเทพโดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็บาเยิร์นก็ไม่ได้เป็นตอนแบบยุคแบบโคตรเทพอ่ะแต่พอมันเจอกันมันรู้เลยว่าคลาสของสโมสรสองสโมสรเนี้ยพอมันเจอกันอ่ะ คือแม่งดูบอลมันไม่ได้มันแค่ว่าแบบโอ้โหยิงกันคนละ2ประตูนะมันตรงที่เหลี่ยมของเกม การเล่นของนักเตะความเชื่อมั่นของนักเตะที่แบบถึงแม้จะเพิ่งย้ายมาแม่งเห็นได้ชัดเลยว่าแม่งคือคนละเรื่อง เพราะว่ามันเล่นให้2สโมสรเนี้ยผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอีริกไดเออร์เฮียตอนอยู่สเปอร์แบบผมคิดเอาท่านผู้ชมเรายังด่ามันอยู่ทุกอาทิตย์เลย ไอ้เฮียนี่แม่งมาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นกับบาเยิร์นแล้วอยู่รอบรองแชมเปี้ยนส์ลีกนะเว้ยเฮียแม่งเล่นดีมากเลยนะเว้ยแม่งนิ่งด้วยนะ มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมกดก้าวมาเรื่องอีริกไดเออร์คือแบบผมว่า ด้วยการที่คุณอยู่สโมสรที่ มันระดับเนี้ย พอคุณเล่นไปอ่ะมันทำให้มันดึงความเก่งของคุณขึ้นไปด้วยนึกออกไหม คือนักเตะพวกนี้มันถ้าใครปรับตัวได้ก็จะ สโมสรก็จะ ดึงคุณขึ้นไปอ่ะถ้าใคร ปรับตัวไม่ได้หรือว่าแบบทนความกดดันไม่ได้แม่งก็จะฝ่อนึกออกป่ะแต่ผมว่าอะไรไม่ทำดีเกินคาดนะครับก็ดีใจด้วยกับเอริไดเออร์ส่วนคอนราดไลเมอร์วันนี้ผมชอบมากเลยนะผมรู้สึกว่าตอนประมาณ นาทีที่15ถึงนาทีประมาณ30อ่ะ แม่งเหมือนแม่งลงมาช่วยคิมมินแจด้วยนะแล้วแม่งกลายเป็นเล่นแบบ คล้ายๆกับไม่ใช่นะแต่คล้ายๆกับลิเบโร่มากซึ่งผมชอบแบบบางทีมันต้องลงไปแล้วก็แบบไปช่วยแบบเอาบอลมาออกจากกองหลังบางทีทดแทนตำแหน่งกองหลังที่หลุดไปแล้วก็แบบขึ้นมา พาบอลขึ้นมาหรือว่าเลี้ยงหรือว่าแบบวิ่งขึ้นมาเล่นในตำแหน่ง holding ที่มึงเล่นในวันนี้อ่ะคือผมชอบจังหวะนั้นมันเล่นแบบบางจังหวะอย่างที่ผมบอกนาที15ถึงประมาณเกือบนาที25หรือ30เนี่ยแหละแม่งเล่นแบบคล้ายๆกับลิเบโร่เลยนะครับก็ยุคนี้มันไม่มีลิเบโร่มาโอ้ไม่มีลิเบโร่มาประมาณ30ปีแล้วแต่พอได้เห็นสไตล์อย่างนี้สักนิดๆหน่อยๆมันก็ทำให้เรารู้สึกดีอ่ะ อีกจังหวะหนึ่งอ่ะไอจังหวะคิมมินแจพลาดลูกแรกที่วินิซิอุสหลุดไปแล้ว ไอ้โทนี่โค้ชแม่งจ่ายมา ไอ้เฮียคิมมินแจมึงยังไปมองเพื่อนนะเหมือนแบบอ้าวไอ้เฮียไม่มาซ้อนกูวะมีใครเห็นจังหวะนั้นไหมกด9มานะเฮ้ยไม่มาซ้อนกูวะผมไม่แน่ใจว่าใครแต่รู้สึกเหมือนมันไปด่าคิมมินแบบไอ้สัตว์ทำไมมึง ไม่มาทดแทนตำแหน่งให้กู ซึ่งแบบไอ้เฮียถ้ากูไปคิมมินกูด่าแล้วไอ้สัตว์มึงตามหลงเหลี่ยมไปขนาดนั้นไอ้เฮียจะให้กูไปซ้อนได้ไงเนี่ย ไอ้จังหวะนั้นไอ้เฮียจริงๆนะครับ จบเกมไปเสมอ 2-2 ผมว่าเป็นสกอร์ที่แฟร์นะถือว่าเราได้ดูบอลมันแล้วก็เป็นสกอร์ที่แฟร์แหละ เหลี่ยมใครเสียไปอีกทีมนึงมันก็ฉวยโอกาสได้แล้วก็สลับกันนะครับ เอาจริงคู่นี้แม่งพลาดไม่ได้พลาดแล้วแม่งโดนจริงนะครับความนิ่งของนักเตะมันโอเคมากนะครับก็ลองมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมี ปารีสแซงต์แชร์แมงของประธานเป้นะครับเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับถ้าใครตอนนี้คุณมีใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่ไม่ได้เชียร์บาเยิร์นไม่ได้เชียร์มาดริดไม่ได้เชียร์ดอร์ทมุนด์ไม่ได้เชียร์ปารีสไหม กด4มาแล้วกัน เรามาเลือกทีมเชียร์กันดีกว่า ถ้าคุณเชียร์บาเยิร์น ถ้าคุณไม่ได้แบบเชียร์ที่เสียถ้าคุณไม่ได้เชียร์4ทีมนี้นะเรามาเลือกทีมเชียร์ดีกว่า เอาเป็นบาเยิร์น1มาดริด2ดอร์ทมุนด์3แล้วก็ ปารีส4แล้วกันนะเรามาเลือกว่าเราจะเชียร์เพราะอะไร ถ้าเชียร์บาเยิร์นก็คือเชียร์เพราะว่าเผื่อบางคุณยังแบบสงสารแฮร์รี่เคนไอ้เฮียเอ้ยไม่เคยได้แชมป์ ถ้วยใหญ่อะไรกับใครเขาเลยย้ายไปบาเยิร์นชัวร์ยังไงก็ได้แชมป์บุนเดสไอ้เฮียเลเวอร์เอาไป คนแม่งมองไอ้สัตว์เอ้ยโคตรน่าสงสารเลยขนาดย้ายมายังไม่ได้แชมป์อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ แฮร์รี่เคน ปลดหนี้ตัวเองได้แล้วกันนะตียกเป็นอย่างนั้นแล้วกันแล้วได้แชมป์สักทีนึงอ่ะก็กด1ไป2ก็คือคุณอยากให้โมดริชส่งท้ายแบบไอ้เฮียเอ้ยแบบ กูแก่แล้วก็ตามแต่กูก็ยังเก่งอยู่กูก็ยังกลับมาได้แชมป์ได้คือแบบเชียร์กันหน่อยเชียร์อันเช่หน่อยที่แบบเราอาจจะไม่ได้เจอโมดริชในการระดับสูงแบบนี้แล้วเราอาจจะไม่ได้เห็นอันเช่คุมสโมสรแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เชียร์ กด2มานะครับส่วน3นะครับ บริเซียดอร์ทมุนด์แน่นอน ท่านผู้ชมลองพิมพ์มา ว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเราจะเชียร์เพราะอะไร มันมีคำตอบเดียวอะ ใครดูบอลกันมานานจะรู้คำตอบเดียวเท่านั้น เราไม่ได้เป็นแฟนทีมนี้เราจะเชียร์ดอร์ทมุนด์เพราะอะไรมีเหตุผลเดียวเว้ย มาโครอยส์เท่านั้น รักสโมสรขนาดนี้คุณจะชอบไหมความซื่อสัตย์ กับสโมสรสโมสรหนึ่งบาเยิร์นก็ซื้อบาเยิร์นก็อยากซื้อยูเว่มิลานอินเตอร์โหยเฮียแมนยูแมนซิตี้ทุกทีมอยากซื้อแกหมดอะ มาดริดเนี่ยแต่คือไม่ย้ายกูจะอยู่สโมสรนี้ไปตลอดขนาดทุกคนเนี่ยย้ายไปเลวันดอฟสกี้เพื่อนแกยังย้ายไปเลยไปอยู่บาเยิร์นแต่แกไม่ย้าย แล้วแม่งปีที่แล้วก็เกือบแชมป์ก็พลาดอีกเฮียแทบจะจริงๆปีที่แล้วอยากจะร้องไห้ให้แกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่งท้ายปีนี้ถ้าดอร์ทมุนด์แชมป์เพื่อมาโคร้อยหน่อยไหมวะ เขาเรียกอะไรเหมือนตอบแทนคนซื่อสัตย์ กับสโมสรนะครับถ้าใครแบบชอบแบบนี้ loyalty ก็อย่างนั้น แล้วก็กด4มาถ้า คุณมองว่าฟุตบอลในยุคนี้แม่งเริ่มน่าเบื่อแล้วไอ้เหี้ยไม่มีการแข่งขันแบบโดเมสซี่เราต้องการแบบระดับสูงขึ้นมาคุณอยากมีนักเตะระดับโคตรซุปตาเอ็มบัปเป้จะได้แชมเปี้ยนส์ลีกแรกเพื่อจะ ถือเขาเรียกอะไรถือแบบคบเพลิงต่อจากเมสซี่กับโรนัลโดต่อมาเป็นแบบตัวแบบโคตรซุปตาระดับ hyperstar ระดับโลกของนักบอลได้ไหมอะไรเงี้ยก็ให้ประธานเป้แกปลดล็อกไม่ต้องย้ายไปมาดริดเพื่อเอาแชมป์อะไรอย่างนี้แล้วก็คือสร้างแชมป์ของแกได้เอง กับปารีสแซงต์แชร์แมงไหวไหมก็ถ้าใครรู้สึก feel แบบนั้นนะครับอย่าเพิ่งไปว่าอย่าเพิ่งไปอะไรนะ ถูกไหมบางทีมันมีหลายรสนิยมอ่ะคุณเป็นแบบไหนก็ให้เป้ไปถ้าเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะอย่างหนึ่ง สงสารแฮร์รี่เคน สองนะครับก็อยากให้พวกแบบวัยแก่ๆอย่างโมดริชประสบความสำเร็จอีกสักครั้งนึงแล้วกันส่งท้าย สามก็คือ ใครที่แบบชื่นชม feel แบบ loyalty สูง ซื่อสัตย์กับสโมสรไม่ยอมไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องชื่อเสียงกูรักสโมสรด้วยใจก็มาร้อยกด3ไปนะครับหรือว่าบางคนแบบเอากลัวความสำเร็จไว้ก่อนเอ็มบัปเป้มึงต้องเป็นซุปตาระดับโลกให้ได้กว่านี้ มาแทนโดเมสซี่ให้ได้ก็กด4มานะครับอ่ะอันนี้ถือว่า วิเคราะห์ทีมที่เราเลือกเชียร์กันได้โอเคไหมสนุกไหมแบบนี้ก็กด65มาบอกด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นอนกันดีกว่าพี่จะเช้าแล้ววันนี้วันแรงงานด้วย ขอบคุณนะครับ